สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆไปตลาดมานะคะ เป็นคลิปที่มารีวิวค่าใช้จ่ายประจำสัปดาห์ของสาวอุดรนะคะ ทุกคนค่ะ อาทิตย์นี้ พรไปตลาดพรได้อะไรมาบ้างแล้วหมดไปเท่าไหร่นะคะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็จะรู้นะคะว่า พรเนี่ยสาวอุดรเนี่ยไปตลาดอาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไปได้อะไรมาบ้างแล้วหมดไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เรามาดูกันค่ะว่ามันหมดไปเท่าไหร่นะคะ อย่างที่เพื่อนๆหลายๆประเทศนะคะกำลังประสบปัญหากันอยู่ก็คือค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นนะคะ ทุกอย่างมีการปรับขึ้นราคานะคะ ที่เยอรมันก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะปรับราคาขึ้นนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เรามาดูกันค่ะว่ามันไปได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเราก็มาเริ่มที่อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือบวบนะคะ บวบเขียวนะคะ ทุกคนคะ ที่เยอรมันจะนิยมทานบวบเขียวกันนะคะ บวบสีเหลืองจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ สองอันนี้นะคะ สองอันนี้พรได้มาในราคา 23 บาทนะคะ เพิ่นขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 52 บาทค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 5 ขีดกว่าๆนะคะ เนี่ยค่ะ 23 บาทนะคะ 2 อันค่ะ นี่ แล้วก็มะเขือเทศใหญ่อันนี้นะคะ 4 ลูกนี่นะคะ ราคา 33 บาทนะคะ มันเป็นราคาโปรนะคะ จะถูกหน่อยพอได้มานะคะ นี่แล้วก็ กล้วยค่ะ กล้วยหอมหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ กล้วยหอมเบบี้อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ 82 บาทนะคะ กี่ลูกเนี่ย 2 4 6 8 8 ลูกนะคะ 82 บาทค่ะ ตีเป็นลูกละ 10 บาทนะคะ นี่ ค่ะ อันนี้ก็นำเข้ามาจากสเปนนะคะ ทุกคนคะ แตงกวาลูกนี้23 บาทค่ะ แตงกวาลูกละ23 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาที่อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ภาษาอีสานเอิ่นบักนาวสีเนาะจะเนาะนี่ค่ะ แพ็คนี้42 บาทนะคะ มีอยู่3ลูกนะคะ มันไปได้มา2แพ็คค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมปกตินะคะ อันนี้33 บาทค่ะทุกคน นี่นะคะ33 บาท ได้มา3อันนะคะ แล้วก็มาที่แตงกวาเล็กนะคะ อันนี้มันจะกรอบๆหวานๆนะคะ ทุกคนค่ะ บักแตงกวาเบบี้นะคะ บักแตงกวาน้อยค่ะ ทุกคนค่ะ53 บาทนะคะ แพ็คนี้53 บาท มีอยู่ประมาณ8ลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกค่ะ ทุกคนค่ะ แพ็คละ35 บาทนะคะ คนไปซื้อมาจากห้างฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ถั่วงอกนะคะ แพ็คหนึ่งก็35 บาทค่ะ มี2ขีดค่ะ ทุกคน35 บาทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มะละกอสุกค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกนี้นะคะ ลูกนี้107 บาทค่ะ อันนี้ก็นำเข้ามาจากสเปนเหมือนกันนะคะ สุกค่ะทุกคนค่ะ อยากทานมะละกอสุกนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ลูกละ107 บาท แล้วก็อันนี้มะเขือเทศค่ะ นี่มะเขือเทศ อันนี้108 บาทนะคะทุกคนค่ะ หนักอยู่ค่ะ ลูกละ108 บาทจ้ะ นี่ อันนี้เป็นองุ่นไร้เม็ดนะคะ ทุกคนค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ82 บาทนะคะ ครึ่งกิโล82 บาทจ้า นี่นะคะ อันนี้เพิ่นก็มาจัดโปรเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วถ้าครึ่งกิโลก็ประมาณ140-150 บาทค่ะทุกคน แต่อันนี้เข้ามาจัดโปรนะคะ ครึ่งกิโล82 บาทจ้า อันนี้นะคะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ภาษาเยอรมันกับบอมเบอรี่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกอย่างนี้นะคะ นี่ทุกคน ขีดกว่าๆค่ะ107 บาทนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นพวก ลูกพรุนลูกพลัมอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะ มันเป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ปกติแพ็คละ70 บาทนะคะ เขาเอามาจัดโปรเป็นแพ็คละ36 บาท เพราะเราเอามาเนี่ยค่ะ เอามา3แพ็คเลยนะคะ ก็น้องเอลลี่ก็ชอบทานนะคะ อันนี้ก็พรก็ไปได้มาจากอีกห้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ไปห้างนั้นที่มันโปรนะคะ ทุกคนค่ะ ไปได้มาจากห้างอีกห้างหนึ่งนะคะ ได้มาในราคานี้80 บาทค่ะ ทุกคนค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ เพิ่นขายเป็นกิโลนะคะ อันนี้น่าจะประมาณครึ่งกิโลนะคะ82 บาทค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ82 บาทค่ะ ทุกคนแพ็คนี้นะคะ นี่ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่ ใหญ่มาก นี่82 บาทค่ะ แพ็คนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ทุกคนพอจะมาผัดใส่กุ้งนะคะ อันนี้2ขีด50นะคะ2ขีดกว่าๆค่ะ อยู่ที่ราคา145 บาทค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ145 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เลยนะคะ นี่ ผักกาดขาวหรือเปล่าคะทุกคนค่ะ ภาษาเยอรมันกับชีนาคูนะคะ82 บาทค่ะหัวนี้นะคะ น่าจะ1โลพอดีไหมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ82 บาทนะคะ นี่ โลกว่าๆค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มาที่ชีสเหมือนเดิมค่ะ ชีสขาดไม่ได้นะคะ ถ้าฝรั่งจ๋านี่จะขาดไม่ได้เลยพวกชีสพวกนมเนยอะไรอย่างเงี้ยขนมปังนะคะ ก็6แผ่นเหมือนเดิม50 บาทนะคะ ปกติ45 บาท ตอนนี้เป็น50 บาทแล้วนะคะ ทุกคนคะขึ้นราคาจ้ะไอของพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่ถ้าเพื่อนๆได้ชมหลายๆคลิปของพรก็จะบอกว่า85 บาทถึง110 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้120 บาทแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แพงมากค่ะ แล้วก็หมูค่ะ หมูค่ะ ทุกคน หมูแพ็คเนี่ยนะคะ หมูที่เอามาชุบแป้งทอดนะคะ ทุกคนค่ะ ภาษาเยอรมันก็เรียกว่าชนิเซอร์นะคะ ทุกคนค่ะ หมูชุบเกล็ดขนมปังทอดค่ะ แพ็คนี้นะคะมีอยู่6ขีดนะคะ215 บาทค่ะ หมูสะดวกใช้นะคะ คนชอบเรียกหมูสะดวกใช้นะคะ ทุกคนค่ะ มันสะดวกดีค่ะ เราไม่ต้องมาหั่น แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู3ชั้นนะคะทรงเครื่องนะคะ เอามาปิ้งย่างนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้พรก็จะมาอบหม้อไร้น้ำมันนะคะ220 บาทนะคะ7ขีดนะคะ7ขีดค่ะ220 บาท อันนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอกฟุตลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พันด้วยเบคอนนะคะ ข้างในก็จะเป็นชีสค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เหมือนในรูปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนคะแพ็คนี้นะคะแพ็คอันนี้ก็161 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เบคอนค่ะ ทุกคนค่ะ55 บาทนะคะ มันก็จะเอามาพัน เห็ดเหมือนเดิม ก็จะมาพันหน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทรงเครื่องนะคะ ไว้ปิ้งย่างเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ ราคาอยู่ที่100 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ ราคาเขานะคะ ก็จะมีวันหมดอายุด้วยนะคะ ของทุกอย่างในเยอรมันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอก ชัดเจนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในเยอรมันเนี่ยจะมีวันที่กำกับนะคะ120 บาทนะคะ120ถึง130 บาทนะคะ มี2ชิ้นค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะนะคะ หน้านี้ฝรั่งจะทำปิ้งย่างกันนะคะ ทุกคนค่ะหน้าร้อน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือ145 บาทนะคะ 1 2 3 4 5 6 มี6อันนะคะ เนื้อไก่ย่างบาร์บีคิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก หมูบดกระป๋องนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ36 บาทค่ะพรจะเอามาผัดกะเพรานะคะ อร่อยค่ะ นะคะ ก็ถ้าเป็นขนมปังเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะพรชอบเอามาทานกับกาแฟในเวลาที่เร่งรีบหรือพกติดกระเป๋าไปตอนทำงานนะคะ หิวก็ กัด 2-3 คำทำงานต่อประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะแพ็คนี้นะคะ อยู่ที่60 บาทนะคะ60 บาทค่ะ ตกอันละ10 บาทนะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นไส้ลูกเกดไส้วานิลาลูกเกดนะคะ นมสดค่ะทุกคน 42 บาทค่ะทุกคนค่ะ นมสดนะคะ 42 บาท นี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ วิปครีมนะคะฝรั่งจ๋านี่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ตัวนี้ทำกับข้าวกันนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะมันๆนะคะ นี่จะเป็นเหมือนอินทผลัมเชื่อมไหมคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ นี่แพ็คนี้นะคะอยู่ที่ 50 บาทค่ะ 50 บาทนะคะ 50 บาท นี่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกพันเบคอนไส้ชีสเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ 110 ถึง 120 บาทนะคะ ราคา อันนี้ก็จะเป็นชีสมอสซาเรลล่านะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ชีสที่เขาทำสลัดทานกับ มะเขือเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ เป็นชีสเป็นก้อนกลมๆเท่ากำปั้นนี่นะคะ อันละ 21 บาทนะคะ น้องเอลี่ชอบทานกับขนมปังค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ มีแต่ของอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นขนมเค้กสำเร็จนะคะ ทุกคนฟองก็จะชอบเอามาไว้เผื่อน้องเอลี่เขาแบบ อยากทานหรืออยากทำอะไรแบบเร่งด่วนนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ นะคะ นี่ อันนี้คือ35 บาทนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเอามาทำแบบนี้นะคะ 35 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คาราเมลนะคะ คาราเมลเหมือนพุดดิ้งอะค่ะทุกคนคะ 35 บาทนะคะ เข้ามา Angebot 35 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแยมค่ะ แยมสับปะรดเนี่ยค่ะ 82 บาทค่ะทุกคนนี่นะคะกระป๋องเล็กๆเองค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ 82 บาทค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะนะคะ ทุกคนคะ คือที่เยอรมันจะต้องมีถุงขยะแยกเป็นชนิดชนิดนะคะ เราก็ต้องทิ้งให้ถูกนะคะ ถุงขยะเราก็ต้องซื้อค่ะ อันนี้ 23 บาท อันนี้ 55 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นถุงพลาสติก อันนี้ก็เป็นถุงขยะทั่วไปนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตามบ้านนี้ต้องมีถุงขยะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นไส้กรอกค่ะ ถ้าเราเรียกกันก็คือหมูยอค่ะ ทุกคนค่ะ หมูยอไก่นะคะ อันนี้ก็ประมาณ 70 บาทนะคะ 70 บาทค่ะ นะคะขนมเยลลี่ค่ะ พ่อบ้านบ้านนี้ขาดไม่ได้นะคะ ชอบทานดูทีวีดูหนังไปนะคะ ซองละ 35 บาทนะคะ ซองละ 35 บาทได้มา 3 ซองค่ะ ขนมปังนะคะ ทุกคนค่ะ อบ ใส่ชีสไอตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปตามร่องตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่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 นะคะ แล้วก็อบ มันจะเป็นชีสเยิ้มๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ ปกติราคา 55 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเขาเอามาจัดโปรค่ะ ในราคา 35 บาทค่ะมันก็เอามา 4 ชิ้นนะคะ เพราะน้องเอลี่ชอบทานค่ะ เวลาเราอบแล้วใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ มันจะเยิ้มๆเลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นไอศครีมมาการองค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้หลายไส้หลายรสเหมือนกันนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ 179 บาทนะคะเพิ่งเบิ่งก่อนไม่มีกี่ชิ้นนะคะทุกคนไหนแกะมาดูสิ ว้า ว ทุกคนมันว้าวมากเลย มีกี่ชิ้น 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 ชิ้นค่ะ 179 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นไอศครีมนะคะ แล้วก็จะไปใส่ช่องฟิตไว้ให้น้องนะคะ ทุกคน น่ากินมาก ก็อันนี้ก็เป็นหญ้านะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะ หญ้าที่เพื่อนๆเห็นตามสวนนะคะพรจะซื้อมาหว่านเนี่ยค่ะ สวนพรเองนะคะ อันนี้เป็นราคาโปรค่ะทุกคนปกตินะคะ แพ็คละนะคะ ปกติราคากล่องละ 180 บาท อันนี้มันลดราคาเหลือ 80 บาทนะคะ มันก็จะเอามาหว่านตรงหน้าบ้านนี้นะคะ ทุกคนค่ะ หญ้าค่ะเนี่ย หญ้านี้นะคะ ถูกมากค่ะทุกคน แล้วก็มันขึ้นสวยกว่าอันที่เราสั่งตามร้านเอ็กต้าขายหญ้าอีกนะคะ อันเนี้ย พรเคยเอามาหว่านแล้วมันขึ้นสวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวพรว่าจะซื้อกลับไทยด้วยอยู่นะคะ ไปทำสวนเล็กๆ แล้วก็หว่านหน้าบ้านค่ะทุกคนนี่ค่ะ ไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่านะคะ อันแพ็คนี้ 80 บาทนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็ไปได้น้ำยา ล้างห้องน้ำนะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้นะคะ 36 บาทนะคะ 36 บาทราคาโปรค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ได้ของที่เป็นราคาโปรมานะคะ เยอะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันหมดไปเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นไข่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ ทุกคนค่ะ มี 10 ฟองเหมือนเดิมนะคะ ที่เยอรมันจะมีไข่ไก่ขายเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แพ็คนี้นะคะ มันขึ้นราคานะคะ ทุกคน 71 บาทนะคะ ปกติ 60 บาทนะคะ เมื่อก่อนนะคะ 60 บาท ตอนนี้เป็น 71 บาทแล้วนะคะ ทุกคนพอได้มา 2 แพ็คค่ะนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พริกปรุงรสของพ่อน้องกะปินะคะ ไม่เผ็ดหรอกค่ะทุกคนค่ะ แต่ฝรั่งเขาเผ็ดเนาะ คนไทยนี่โอ้ยใส่หมดกระปุกก็ไม่เผ็ดนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ 21 บาทพรก็ไปได้มา บ้านนี้ขาดไม่ได้นะคะ น้ำเจริญอาหารนะคะ ทุกคนค่ะพรเห็นมันเป็นราคาโปรนะคะพรก็อยากลองอันกลิ่นไหนรสไหนมันอร่อยนะคะ มันตกขวดละประมาณ 40 บาทนะคะ ทุกคนคะก็อยากลองนะจ๊ะเนาะ ภาษาอีสานก็แบบ อยากให้เขาตั๋วได้จังซี่จ้ะ ขอลองขอลองจังซี่นะ เพราะว่าคนที่เขาเรียงของอะค่ะ ทุกคนเขาก็ถามว่าเอ้าขวดทำไมมันขวดมันน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นว่าเอออร่อยนะเธอเอาไปลองสิว่าซั่น นั่นแหละค่ะ อันนี้เขาก็อยากลองนะคะ มันมีรสมะม่วงกับรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะพรก็เอามาลองค่ะนะลองไปได้มา 4 ขวดค่ะนะคะ อยากลองอันไหนมันแซ่บประมาณนี้นะคะมันก็เป็นพิซซ่านะคะทุกคนค่ะ พิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ พิซซ่าที่เขาทำเรียบร้อยแล้ว เราแค่เอามาเข้าตู้อบนะคะ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่แบบ บอกง่ายๆได้จ้ะขี้คร้านเฮ็ดแนวกินจังซี่นะบ่มีเวลาหรือแบบว่า ชั่วโมงเร่งด่วนจริงๆนะคะ เอาเข้าตู้อบประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เข้าตู้อบเลยนะคะ เป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ พิซซ่าหน้าฮาวายนะคะ ทุกคนค่ะ มีนี่ค่ะ หมูรมควันชีสนะคะ แล้วก็จะเป็นสับปะรดนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับพ่อบ้านบ้านนี้ก็แบบ ถามว่ากินง่ายไหมเพิ่นก็กินง่ายอยู่ค่ะพ่อบ้านบ้านนี้นะคะ แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่นไม่กินก็คือผักนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะพ่อบ้านบ้านนี้ไม่กินผักนะคะ นี่ค่ะ มันไปได้มา2แพ็คนะคะ แพ็คละ 71 บาทค่ะ ราคาโปรเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้ของที่เป็นโปรโมชั่นมาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ เฟรนช์ฟรายเหมือนเดิมค่ะ ทุกคน ปกติอยู่ที่ 36 บาท ตอนนี้เป็น 42 บาทแล้วนะคะ เนี่ยค่ะมันไปได้มา3แพ็คนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ หมู อันนี้เป็นไก่นะคะ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ทุกคนค่ะ ไก่ยัดไส้ชีสนะคะ ข้างในก็จะเป็นหมูอบรมควันแผ่นนะคะ แล้วก็ชีสนะคะ ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ คือพรจะชอบซื้อของพวกนี้มาติดตู้ไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็จะรู้ว่าพรทำงานนอกบ้านด้วยเนาะ เป็นแม่บ้านเขาก็ทำงานนอกบ้านด้วย บางวันก็ถึงบ้านค่ำไม่มีเวลาทำกับข้าว เราไม่มีเวลาเตรียมของอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาตัวนี้ออกมา ใส่หม้อทอดนะคะ หรือใส่หม้อ หรือใส่เตาอบนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ง่ายๆเลยค่ะ พรชอบมีของพวกนี้ติดตู้นะคะ หลายๆคนก็จะรู้ว่าพรทำงานนอกบ้านด้วยนะคะ บางวันก็ถึงบ้านทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเวลาที่จะมาเตรียมกับข้าวให้พ่อกับลูกนะคะ หรือบางทีก็คุณพ่อคุณลูกเขาก็ทำทานเอง ก็คือเอาใส่หม้อทอดเฟรนช์ฟรายได้เลยนะคะ ทิ้งลงในน้ำมัน แล้วก็หรือจะอบในตู้อบก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ นี่มันจะเป็นสำเร็จมาแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นชีสแล้วก็หมูแผ่นรมควันนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะทอดเสร็จแล้วมันก็จะเยิ้มๆเหมือนอันนี้เลยค่ะ ในรูปนี้เลยนะคะ เพื่อนเห็นนะคะ มันไปได้ของอะไรมาบ้างใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราหมดไปที่ 4,965 บาทนะคะ นี่นะคะ 2 บิลนะคะ 2 ห้างนะคะ ที่มันไปได้มานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วพรจะรับมือยังไงเกี่ยวกับค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น สำหรับปัญหาค่าของที่มันสูงขึ้นเนี่ย เรื่องการใช้จ่ายใช้สอยค่ากับข้าวค่าอาหารเนี่ย คนเยอรมันจะรับมือยังไง แล้วก็ปรับเปลี่ยนการซื้อของยังไงนะคะ คือ คำตอบของมันมีอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะคำตอบของมันมีอยู่ในหนังสือพิมพ์ปึกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะพรจะมาบอกว่าทริคการประหยัดเงินของฝรั่งนะคะ เขาทำยังไงนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ